ไอเล็บ
ฮะ
พวกมันห้องพูดอะไรกันบ้างไหม
มันตะคีกูออกไปแล้วเตะกูออก
เอาโหไอสัตว์เลยเฮียไม่สุดว่ะ
มึงเปลี่ยนชื่อมาใหม่แล้วเดี๋ยวกูลาก
เออมึงเปลี่ยนใหม่มึงเอาเฮียให้สุดเลย
บอกชื่ออะไรบอกชื่ออะไร
แต่ก็มึงดูมึงดูชื่ออะไรมันมาวะไร้ลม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 
เหลี่ยมใครเยอะกว่านั้นชนะไอ้แบบ
มึงใช้ชื่อไร้ลม
มาแล้ว
มาว่ะไร้ลมมาวันนี้แม่ลมไร้ลมเขียนผิดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไร้ลม
เสร็จบีบีบีมามารับเชงเราบีเชงนะ
ได้ได้
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงมึงมึงรับคิวมึงมองกูดิท้าย
มึงมึงป้องถามใครที่สมาธิพาร์ทอะไรไอ้เหล็บมึงใช้อะไรวะ
ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงเอา
ดึงเนี่ยมึงดึงไง
มันก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอวะแคนดี้สมายกับไร้ลม
ฟังนะมึงปลอมชื่อเป็นจ่าจ้าแล้วดึง
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อนเลย
เฮ้ยจ้าจ้า
อะไรนะ
จ้าจ้า
เออเออค่อยจะได้อยู่ทีมันไงมันจะรู้ว่าทีมันดึงไง
มึงมึงก็ใส่ยศด้วยนะ
ยัง
ยังยังเมื่อกี้ไปตีบวกอยู่เพิ่งทำของเสร็จ
เช็คเช็คมีของปั๊มบ้างวะ
เอ้ยไอ้นิวของปั๊มให้ท็อปหน่อย
เอาอันไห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 นมาเอาเลย
นี่นี่นี่ข้างล่าง
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
แต่ลูกได้อยู่ดีจะปิดจะเปิด
เฮ้ยทำตีแล้วมัน
ได้เฮ้ยมึงเคลลี่ผมไปด้วยนะ
ไอตี้นะ
ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนาทีเอ้ยเดี๋ยว
บ้านไอตี้อ่ะดีได้เลย
เข้าไปแดนเข้าไปช่วยกันดอนก่อนนะแดนเข้าไปช่วยกัน
ตันตัวมอสขึ้นป่าวะ
เฮ้ยมันรอหน้ามาไอ้นิวต้องเอาละ
ไอ้นิวสั่งมา
ไปดิ
ขึ้นมาไม่
เฮ้ยใครดิเนี่ย
เริ่มอยู่ไปเรียบร้อยเฮียเมาทอม
ร้อย
ไอ้นิว
เล่นมันก่อนเล่นได้
เฮ้ย
ไม่ไม่ขึ้น
คิวมันยังไม่มาเลย
คอมเมนต์ใน
มันน่าจะรู้ปะว่าเราได้ดีๆแรก
ไอ้แม่งจ่อมาเว้ยมา
เฮ้ยไปดิเฮ้ยเราหน้าบ้านไอ้แซมมึงสั่งกันรอก่อนมันเลยไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เจอรี่มา
เฮ้ยมาเลยมาเฮ้ยเคลี่
เจอรี่มานะเข้าไปดันด้วยนะ
การเลนอัลต้า
แดนเราเข้าไปกดดอนให้ทัน
ตีเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเข้าไปปุ๊บมึงยืนสะพานนะเว้ยไม่เดี๋ยวเติม
เจอหินนะ
หลายรอบสุดเลย
เออมองมองมึงช่วยโดดไปหินก่อนนะมึงไปดึงคาหินแล้วนะมันโดดช้าถ้าถ้าถ้ามีถ้ามีตัว
เฮ้ยเข้าได้
ตัวอยู่ก็รอแป๊บนึงไอ้ทันไอ้ทันโดดไว้
เฮ้ย
ยังยังเฮ้ยไอ้เคเค
เออ
ดึงตาหน่อย
มอง
ที่ไม่ใช่
ไอ้สั่งนะเว้ยกูไม่ติดสั่งนะเว้ย
บอลก็ได้
เดี๋ยวเสียงมันไหลไปแล้วมันไม่ไม่แฟร์
เข้าไปยืนเฉยๆอ่ะเด้ง
เฮ้ยเร็วๆสิ
แล้วมึงโดดไปดึงหน้า
ห้าห้าวีแล้วเว้ย
ตาดึงตาให้หน่อยไม่รู้พาสเวิร์ด
เออเออเออ
ยัง
ไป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 
ดูจริงไหมเนี่ยไอ้สัส
มันมันไม่เด้ง
รอระวังเอ้าไม่เด้ง
เออไม่เด้งไอ้เหี้ย
เดิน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 ไปเดินเจอกันหินเดินเดินเดิน
กูกูช้า
ถึงคนแรกบู
ได้ไหมเราไม่มีแดนดอนเลยวะไม่โดนดอนเลยวะ
ดีแล้วดีแล้วกูจะวิ่ง
เราโดนดอน
กีลากตาน่ะดิเลยเข้ามาช้า
ไม่โดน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 ดอน ถ้าเกิดมันเหรอ
ไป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 
โอ้โหเราใส่สายว่า
กูหินแล้วกูหินแล้ว
เดี๋ยวกูตามเจอเลยเดี๋ยวกูตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่
เดี๋ยวกูต่อย
กูกดเรียก
หาช่องเรียกเลย
กดเรียกเลย
มันเรียกแล้วมันเรียกแล้ว
ดึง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 
ไอ้แม็กแม็ก
ไอ้เหี้ยกู
เข้ามาตีหิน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 
ไอ้เหี้ยมันเรียกในหิน
เข้ามาตีหินเคลียร์มองเคลียร์มองออกมาเคลียร์มองออกไป
ไปรวมไปรวม
เต้นไหน
ต่อยทันได้
เต้นไหนเต้นไหนฟังโซนกันออกมาโซนกันออกมาโซนกันออกมาปล่อยไหนตีไปโซนกันออกมาโซนกันออกมา
ลองตี
บีวิ่งเลยบีวิ่งเลย
วิ่งเลยวิ่งเลย
ออกมาออกมาออกมาข้างนอกเลยออกมาข้างนอกเลย
สาถึงหินก็ต่อยทันให้นะ
ใครยังใส่ดาบตี
มันอมหินนี่
เฮ้ยใครใส่ดาบตีน้ำมึนยังวะ
เกียโบงอ่ะ
วีเราเลย
ใส่ดาบตีหินตีไว้
อะไรบ้าแม่แล้วมึงตีแล้วเมื่อไหร่เราจะตีแตก
โอ้โห
ตีเบาตีเบา
ไหวและไอ้เข่งโอนให้เท่าไหร่
กูตีเร็วยัดแม่กูตีเร็วไอ้สัส
แตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เข้าเข้า
เร็วไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาเลยมาไปเล่นไหนเปล่าหรือว่าไง
แม่ควายเนี่ย
มาอะไรมา
เฮ้ยถ้าเราไปตีตันนะ
ไอ้บาสเล่นวงในนะบาสจับหัวโดดนะบาส
อาเคมิเรามาแล้วใช่ไหม
คือเล่นวงในนะคือ
โอ้โหใส่ใส่ดาบ
เฮ้ยมึงไม่มีขี่ไก่กันเหรอขี่เพื่อน
อ๋อ
ไอ้กูลืมไอ้เหี้ยกูลืม
นี่มีตะดุ
ไอ้บูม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 นอกบูม
โคด่าไปตี
ต้องต้องลุ้นให้บูมดึงให้ได้มองเต็มภาพตีหินกันได้เลย
พาสเวิร์ดห้าห้าตัวนะ
ไปดูว่าคน
แต่แล้วมึงเล่นไหนดีนะ
กันด้วย
แจกไหนไหนมึงอยากไปตายนะเว้ยมึง
มองรอสัญญาณนะมองรอสัญญาณแล้วขึ้นพร้อมกันนะไม่ต้องขึ้นไปต่อยเองนะ
ปาไฟดักข้างบน
เย็นโฟโฟมันก็ได้
จอดนะจอดจอด
จอจะไม่ต้องใส่ฟ้าหรอก
เฮ้ยเนี่ยคือคือเนี่ย
อะไรนะ
โยได้ตีอะไร
แจ็คกอก่อนแจ็คกอก่อนแจ็คกอก่อน
ไม่ต้องใส่ฟ้าหรอก
ใช่ใช่ใช่จอด
แม็กแม็ก
เดี๋ยวกูวิ่ง
แม็กกดโอกาส
มันจะไม่ใส่พาร์
ที่อยู่ด้านบนแตกเลย
จอดไม่จอดเลยนะ
จอดแล้ว
เออ
ยืนทับยืนทับกับพวกดงไนท์เลย
จ
จ้ายืนทับดงไหนจ้ายืนทับกับดงไหน
มึงฆ่าเอ็ตัดแล้วมึงมองมึงพยายามต่อย
กิมูกิมูเข้ามาดิ
จอดต่ำจอดต่ำ
เจ๊เพื่อนกูดิเดี๋ยวทับกูทีดิเจ๊
สลัดดาบครับ
เฮ้ยไหนช่วยมึงด้วยนะ
จอดแค่ไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายล่าง
จอดจอดเต็ม
พอเข้าไปไอ้นิวไอ้นิวต้องเป็นคนแลนนะไว้นิว
เออเออเออกูแล
ไม่แล้วหน้าวับช่วยกันแรงก่อนหน้าวับ
แลเอง
ช่องนี้ก็ถึงแล้วไอ้บอลกูเซฟตี้ให้มึงเปิดเอฟเฟกต์ปะเนี่ย
มามาจอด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 
เวลามึงเข้าไปบากิมึง
จอด
เซฟตี้
จอดสูงจอดสูงเข้า
เข้าเข้า
แล้วแล้ว
เดิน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 
มองขึ้นต่อยมองขึ้นต่อยมองไปต่อยมองไปต่อย
แต่ไม่ออก
มองไปต่อย
ขวา
ถอยมาถอยมาถอยมาสองช่องถอยมาถอยมาถอยมา
ไอ้นี่
ถอยมาถอยมาฟังกูมาเจอกันเจอกันซ้ายเจอกันซ้าย
ดีแล้วดีแล้ว
ไม่ต้องหัวตามหัวเองนะตามหัวเอง
เดินมาเดิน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 
ถอยหน้าเขามา
เดินมาเดินมาเดินลงมา
ตั้งเลยตั้งเลยเคลียร์ไหนดงเคลียร์ไหนดงเคลียร์ไหนดง
ไอ้มันไม่มีดีเลยมันไม่มีดีเลย
มึงฟัง
สบายสบาย
โว้กูดิโว้
มันตกแรงหมดเลย
ตั้งกลางล่างตั้งกลางล่าง
เพื่อน
สบาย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 
ซ้าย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 
ออกซ้ายขึ้นบน
ออกซ้ายออกซ้ายเพื่อน
ขยับขวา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 มาเจอกลางบนมาเจอกลางบนมาเจอกลางบนเจอกลางบนเลย
ออกซ้ายไปดิ
ไอ้นี่ไปไหนวะ
ไปไม่ได้บายบายหิน
เฮ้ยกูปล่อยไม่ได้วะ
เออเพื่อนสวย
มาตั้งกลางบนแล้วเคลียร์มาตั้งกลางบนมาตั้งกลางบนหินแล้วเคลียร์มาตั้งกลางบนหินแล้วเคลียร์
มันตกแรง
โอ้แลนหน่อย
เดินมาเดินมาเดินมาที่กูจะไม่เข้าหินเลย
ไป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 
ตีไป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 
อย่านะอย่าโบอย่าโบในหินอย่าโบ
ถอยเข้ามาเคลียร์หินถอยเข้ามาเคลียร์หินแดนไปดอนไปดอนหินไปดอนหินไปดอนหิน
ตีด้วยตีด้วย
แดนไปยืนสามแยกนะไปไป
นายไม่ยืนตรงฝ่ายกูเนี่ย
เฮ้ยแลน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 
กระดักโบ
ไอ้กูล้มแลน
เทให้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 
ตีอยู่ตีอยู่เนี่ย
ว่าแตก
เทให้
บาดบาดบาด
แลนแลนเติมมาเพื่อนเติมมาเติมมาเติมมา
ตีอยู่ตีอยู่
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวต่อยให้เดี๋ยวต่อยให้
ดูแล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 
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ปากปาก
ดูแลดูแล
เหล็กตายเหล็กตายเหล็กนิ้วเหล็กนิ้วเหล็กนิ้ว
ได้เดิน
ต่อยไหนต่อยไหนตัวนึงต่อยไหนตัวนึงที่แล้ว
แลนอยู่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 
ตายแล้วตายแล้วอ่ะ
เจอชื่อแล้วเจอชื่อแล้ว
รัวแทงหินรัว
เติมเติมเติมมา
ตายตายตาย
ไหนออกไปไหนออกมา
ไหนออกไหนออกตายตาย
มา
เก็บ
ไหนออกมาไหนออกมามอง
โอ้โคตรมึนเลยเจอกระแตก
จับอยู่อะ
ไอ้ไอ้ทันมาเร็วด้วยเลย
กดแล้วหมดหินนะ
มึงดึงไล่หินก็ได้มึงดึงหินหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ปะ
เฮ้ยที่เหลือไม่ดันออกไปอ่ะ
ดันลงมาลงมาลงมากัน
ใช่
ดันออกมาดันออกมาดันออกมา
ยังไม่ตายขวา
ลงใหม่ก็ได้ลงใหม่ก็ได้
กิวชื่ออะไรซี่เหรอ
ติด